สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ วาสนาความรักของคุณเป็นแบบใด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัว C ตัว T ตัว M นะคะ ตัว W H F ขาดหนึ่งตัว ตัว B นะคะ หมายเลขที่เราเห็นมี สาม มี หนึ่ง แล้วก็มี สี่ นะคะ ตัวอักษรกับหมายเลขนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะ วาสนาความรักของคุณเป็นแบบใด เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันก่อนนะคะ มาเร็วมากเลย ให้มาถึง ว้าว ห้าใบเลย จัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะคะ อาจจะต้องซ้อนนิดนึง มี The Sun เนาะ Strength Eight of Cups Ace of Cups Queen of Wands นะคะ ว้าว เรามองว่าช่วงนี้คุณแฮปปี้เลยนะ มีความสุข strong มากเลย แล้วก็เหมือนแบบทำใจได้แล้วนะกับอดีตที่ผ่านมา ถ้าแบบมันจะเคยมีใครทำให้เสียใจหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย ดูแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ ดูมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น จัดการตัวเองได้กลับมาแบบว่าลงสนามด้วยความสุขอีกครั้งหนึ่ง ความทุกข์ที่เคยมีความกังวลเนี่ยแทบจะไม่ปรากฏแล้วนะ อะไรก็ตามที่อยู่ใน อดีตอะค่ะ คุณก็แบบเหมือนแบบ เลือกเก็บไว้ในความทรงจำด้วยซ้ำ อารมณ์ โกรธโมโหเกลียดเนี่ยค่อนข้างจาง ค่อนข้างเบาเลย บางคนทำใจได้ถึงขนาดว่า กับ แฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ หรือแบบอย่างน้อยก็คือเลิกบล็อกเนาะ เลิกบล็อก เลิกแบบ เขาเรียกอะไรไม่ไม่ใช่ว่าไปง้อเขากลับมาจากแต่ว่าที่ผ่านมา ถ้าแบบ ยังทนไม่ไหวต้องบล็อกเขาไปก่อนเพื่อที่จะกันเขาติดต่ออะไรกลับมา คือมันให้ความรู้สึกคล้ายๆว่าคุณแข็งแรงมากพอที่จะแบบเออถ้าเขาติดต่อมาก็แค่คุยแต่รู้แล้วว่า ตัวเองคุยอ่ะก็ เออ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้โหยหาการกลับไปหรือว่ารู้สึกเศร้าเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาค่ะมันเป็นเหมือนแบบ ฟีลคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วนะไม่ได้รู้สึกว่าความรักแย่ๆที่ผ่านมาหรือว่าเจอคนเฮ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันตัวเองด้อยค่าหรือตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยไม่มีแล้วไม่ได้มีอารมณ์สงสัยความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เอาเข้าจริงๆเรามองว่าคุณน่ะ มีความเข้าใจในความรักมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะช่วงนี้จริงๆแทบจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่กลับมา top form เลยนะ กลับมาแบบ chill อะ chill อะฉันมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ มากไปกว่านั้นคือ เอ่อไม่ได้ปิดลับนะบริหารเสน่ห์ของตัวเองเต็มที่เลยเปิดรับความรักครั้งใหม่ด้วยซ้ำแต่ว่าที่มันเลิศที่มันปังไปกว่านั้นคือคุณเปิดด้วยใจที่มันเคลียร์แล้วที่มัน heal แล้วที่มันเยียวยาแล้วมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันแข็งแรงมากๆแข็งแรงมากพอที่ทำจะให้ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า ความรักครั้งหน้า จะมีหรือไม่มีคุณก็จะอยู่ได้และก็จะอยู่ได้อย่างดีด้วย ไม่กลัวการมีความรักครั้งใหม่ไม่เศร้าโศกเสียใจรู้สึกผิดกับความรักครั้งเก่าอีกต่อไป เป็นอิสระทางความคิด อย่างแท้จริงและ เริ่มมีความเข้าใจในเรื่องของความรักอย่างถูกต้องนะคะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นมากๆเลยคือแบบ เรามองว่าช่วงนี้เซนส์ดีเลยแหละเซนส์ในความรักเหมาะมากๆเหมาะกับการคัดกรองคนเข้ามาในชีวิต ถ้าเราคัดกรองคนจากช่วงเวลาที่เราเข้มแข็งทางใจอะ เราจะเห็นสัญญาณอันตรายชัดเป๊ะเลย ถ้าใจเราอ่อนแอมันจะมองไม่ค่อยเห็น ต่อให้มันแดงวาบอยู่ข้างหน้ามันจะมองเห็นยากเพราะใจมันมันยังไม่ไหวอะ อืมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แหละ อำนาจอยู่ในมือคุณละ คนคนนั้นจะเป็นลูกไก่ในกำมือ <laughs> หยอกหยอกนะ <laughs> มาค่ะ ว้าว เห็นไหม ใบแรกนะคะ Harmony ค่ะ Harmony เนี่ยพูดในเรื่องของ Balance เนาะ เห็นได้ชัดเลยว่า มันมาจากตัวคุณที่แท้ทรูเลยนะ เรียกได้ว่าคุณกำลังดึงดูดคนที่มี energy ใกล้เคียงกับคุณเข้ามาเลยอะโอ้ดีใจ ขอเวลา ดีใจ สิบห้า วินาทีแป๊บหนึ่งนะ ขออภัยค่ะ โอเค โอเค มันโล่งอกอะ เวลา เวลาอ่านไพ่แล้วแบบ เห็นคุณแบบฮึดสู้ได้มีความสุขได้แล้วรู้สึกแบบนี่สิ มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องใช่แบบนี้นะคะ มันลุ้นอดลุ้นไปด้วยไม่ได้ทุกครั้งเลย ใจที่สมบูรณ์ดีพอสมควรแล้วนะคะ ใจที่ฮีล ดีพอสมควรเนี่ย คุณก็จะดึงดูดคนที่มีความสมดุล ในตัวของเขาเอง ในความหมายก็คือคนคนนี้ค่ะ ก็คง ไม่ใช่แบบเทพบุตร หรือว่านางฟ้าที่ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลยในชีวิตหรอก แต่จะเป็นคนที่ เขาจะชวนคุณทำเรื่องดี และถ้ามี ข้อเสียหรือว่ามีเรื่องที่จะต้อง ปรับจูนกันเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะทำเป็นคนที่พร้อมที่จะ ปรับปรุงแก้ไข เป็นคนที่แบบ เป็น partner จริงๆอะที่แบบจะเดินไปด้วยกันทำงานไปด้วยกัน ความรักมันเหมือนการทำงานนะ มัน มันไม่ใช่ว่าจีบกันแล้วจบอะมันมีความรักที่จะต้องดูแลรักษาความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆ แต่เหมือนกับว่า คนนี้ energy เขาดีนะ เป็น energy ที่ใกล้เคียงกับคุณมากในแง่ที่ว่าตัวเขาว่าสมดุล คือก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีแผลใจนะ เราเชื่อว่าทุกคนก็มีแผลใจคนละนิดคนละหน่อยเนาะ จาก ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ดี หรือว่าจากปัญหาชีวิต อดีตนู่นนี่นั่นว่าไป แต่กับคนเนี้ยเหมือนกับคุณเลยคือ เขาเคยเจอปัญหาในชีวิต แล้วเขาก็เรียนรู้ แล้วเขาก็พร้อมจะพัฒนา แต่ข้อดีของเขาคือเขาพร้อมที่จะแบบเคียงบ่าเคียงไหลไปกับคุณนะ ไม่ใช่ว่า ปล่อยให้คุณทำอยู่คนเดียวแล้วเขารอรับอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะเดินไปไปด้วยกันนะคะ คุณอาจจะนำเขาบ้าง เขาอาจจะนำคุณบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในลักษณะที่ว่าเคียงบ่าเคียงไหลเดินไปด้วยกันน่ะ ไม่ใช่เดินคนเดียวเนาะ แต่ความนิ่งในตัวคนคนนี้มีเยอะนะ นิ่งกว่าในแง่ของ มันมันเหมือน มันเหมือนคนคนนี้คุณอะในใน feel ของคุณมันมีมันมีความไร้เดียงสา มันมีความเป็นเด็ก ซึ่งเรามองว่ามันก็น่าเอ็นดูนะ มันจะมีความง้องแง้งหน่อยๆอะ แต่กับคนนี้เหมือนมันเป็นอีกภาคของคุณอะมันเป็นเหมือนยูในอนาคตอะเป็นภาคที่โตแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเต็มที่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ อายุเยอะกว่าก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ฐานใจเขาเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ดี หรือว่าอยู่ในสภาพครอบครัวที่แบบมีความรักที่ค่อนข้างดีอะค่ะ หรืออย่างน้อยอะเขาเป็นคนที่ศรัทธาในความรักมากๆนะ มากชนิดที่ว่า ให้เขาเจ็บกี่ครั้งอะเขาก็ยังเชื่อในความรักเสมอ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เขาเชื่อจริงๆค่ะ เขาเชื่ออะไรเขาก็ได้อย่างนั้นเลย เขาก็มองหาคนที่ใกล้เคียงกับเขานะ เอาจริงๆอะ อีกอย่างหนึ่งคนนี้เซนส์ดีนะ สมมุติว่าถ้าคุณงอนแต่ไม่พูดเนี่ย คนนี้จะรู้แล้วว่าคุณงอน มีเซนส์อะไรบางอย่างดีพอสมควร ไม่ว่าจะมาจากลักษณะของตัวเขาที่เป็นคนละเอียดอ่อน เอาใจใส่ผู้อื่น หรือว่า มาจากประสบการณ์ก็ได้นะ <laughs> คือแบบเจ็บมาหลายรอบแล้วคบมาหลายคนแล้วเริ่มรู้แล้วแบบเออลักษณะผู้หญิงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงน่าจะแบบถ้าเงียบแล้วถามว่าเป็นไรไหมแล้วตอบว่าไม่เนี่ยแน่นอนมีเรื่องแน่นอน <laughs> น่าจะฟีลประมาณนี้นะคะ ดูเขาเป็นคนยอมคุณอยู่นะ อุ้ยออกมาสองใบเลย Crystalline กับ Meditation ว้าว เป็นคนที่มีความสงบจริงๆนะเนี่ย มั่นคงอ่ะ จิตใจเขามั่นคงมากเลย ดีมากๆเลยอ่ะ แสดงว่าแบบความเป็นผู้ใหญ่เยอะ ต้องแบบใจเย็น ใจเย็นหนักแน่น มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ Energy ดีมาก มัน มันดีมากตรงที่เรามองว่ามัน balance คุณนะ คุณมีความเป็นแบบ feel เหมือนมีธาตุไฟหน่อยๆ เหมือนเขาจะเป็นธาตุดินอะ ธาตุดินมีธาตุน้ำผสมบ้างอะไรเงี้ย แบบ หนักแน่นดั่งหินผา คือเขาจะไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะ สมมุติว่าถ้า ตกลงคบกันจริงจังแล้วเนี่ย คือคบคบยาวนะคะ คือถ้าเล่นก็อีก feel นึง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจแล้วว่า เขา เขาจะลงหลักปักฐานละ เขาสรุปเลือกและคนเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสรุป สรุปคือจบเลยนะ ไม่มีสงสัยนะคะ ไม่ว่าการตัดสินใจของเขาจะช้าหรือเร็วนะ ไม่ ไม่มีผล คนคนนี้ถ้า ถ้าเมื่อไหร่เขาเชื่อในความรู้สึกอ่ะ เขาจะ เขาจะปักตรงนั้นเลย เขาจะปักแล้วเขาก็จะ พยายามอย่างถึงที่สุดที่จะรักษาที่จะประคองมันไว้นะ ในความหมายก็คือถ้า มีเคสแบบ งอนกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพยายามหาหนทางในรูปแบบของเขาอะเพื่อที่จะทำความเข้าใจคุณให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และ เขาจะ เขาจะ จัดการแก้ไขกับปัญหานี้ยังไงได้บ้าง ทริคที่ต้อง ช่วยเขาก็คือคุณต้อง lead เขานะ สมมุติว่าฝั่งถ้าถ้าไปเจอคนที่เป็นผู้ชาย ถ้าผู้ฟังเป็นผู้ชายกลับให้เรานิดนึงเนาะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มี พลังงานความเป็น masculine สูง ส่วนตัวคุณอะฝั่งคุณอะจะเป็น ฝั่งที่มี feminine แล้วก็ถ้าพลังงานสลับกันก็สลับให้เราด้วยเนาะ ช่วยช่วยปรับให้เรานิดนึงละกัน แต่อันนี้เราพยายามแยกให้ดูว่ามันเป็นสองฝั่งสองกองเนาะว่า energy ของฝั่งคุณเป็นยังไง ฝั่งเขาเป็นยังไง เอ่อ อย่างที่เราบอกไปคุณต้องใช้ความเป็นเด็กของคุณอะ ซึ่งมันได้เปรียบอยู่แล้วนะ ความเป็นผู้ใหญ่อะ แข็งแกร่งดังภูผาเช่นไรก็แพ้ความไร้เดียงสา ไร้เดียงสาไม่ได้แปลว่าไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ ความไร้เดียงสาคือความจริงจัง จริงใจ ซื่อตรง ตรงไปตรงมา อยากได้อะไรให้บอกว่างั้นเถอะเนาะ อย่าแบบว่าเสียใจแล้วเงียบอึบเงี้ย เขาเขาจะทำตัวไม่ถูก แต่ถ้าบอกให้เขารู้ว่าสมมุติว่า เวลาคุณเสียใจคุณอยากให้เขา เข้ามากอดคุณเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยให้บอกเขาเลยว่าให้เขาบอกเลยคืองอนปุ๊บบอกเลยนะคะ อย่าแบบไปเงียบอยู่คนเดียว เขาก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วยิ่งถ้าเขาถามแล้วคุณบอกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ย เขาจะเชื่อตามนั้นนะ <laughs> ประเด็นคือนางก็จะเชื่อตาม เอ้าก็ถามแล้วบอกไม่เป็นอะไร ก็คิดว่าไม่เป็นอะไร แต่คนเนี้ย ถ้าตอบตรงประเด็น งอนบอกงอนเนี่ย เขาก็จะโอเคมาจ้ะ งอนเรื่องอะไร คือเขาก็จะได้แบบเคลียร์ปัญหาไปให้มันจบลงตรงนั้นน่ะ เอ่อ บางทีในความเป็น energy ของธาตุดินที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีความทื่อๆอยู่สักหน่อย ด้วยความที่คุณน่ะ ทั้งธาตุไฟมีทั้งธาตุน้ำมีเนี่ย มันจะทำให้ทั้งแบบ หัวร้อนง่าย โกรธง่ายหายเร็วก็ว่าได้นะ แบบรู้สึกเยอะอะ พอรู้สึกเยอะก็รู้สึกไปหมดนะคะ ในขณะที่แบบเขารู้สึกน้อยกว่า แต่คือแบบ เขาไม่หวั่นไหวกับอะไรนะ ตัวคุณ หวั่นไหวง่ายนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าหวั่นไหวแล้วก็ไป อีกอันหนึ่งที่เรามองนะ เรามองว่าคนคนนี้ มีความเป็นผู้นำสูง แต่ในขณะเดียวกันนะคุณก็มีความเป็นผู้นำไม่แพ้ไปกว่าเขาเลย วิธี วิธีที่เสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันให้ได้คือ ต้องขยิบตาข้างหนึ่ง ขยิบตาข้างหนึ่งคือบางเรื่องบางเรื่องต้องปล่อยให้เขาทำนะคะ อย่าไปอย่าเก่งทุกอย่างให้ให้เขาไปเก่งเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย แต่เรื่องบางเรื่องที่เรารู้ว่าเขาไม่รอดอะเราต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำคือเหมือนต้องหาจังหวะ หาจังหวะตัวเองให้ดีอะอ่านเขาค่อยๆศึกษาแล้วอ่านเขาให้ออกว่าจังหวะไหนเราควรจะนำ จังหวะไหนเราควรจะปล่อยให้เขานำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาใช้ความเป็น masculine ให้เต็มที่ความที่แบบต้องเป็นผู้ provider เป็นผู้จัดหาเป็นผู้ดูแลอะไรเงี้ยปล่อยให้เขาทำเนาะให้เขาทำด้วยความสบายใจเราก็ เอ่อเราก็จะใช้ในเรื่องของการขอบคุณเนี้ยไปเสริม energy นี้ของเขา เขาจะชอบมากๆนะคะ เวลา เขาทำอะไรดีๆให้แล้วคุณเห็นคุณค่าเนี่ยจะชอบมากนะ ทำเป็นเหมือน เฉยๆนะ แต่จะบอกว่าเห็นเห็นแบบทรงแข็งๆอย่างเงี้ยใจว้าวุ่นเลยนะ ถ้าแบบเจออะไรที่แบบอ่อนโยนมากๆ ทัดใจมากๆอะเอาความเป็นเด็ก เอาความอ่อนไหว เอาความมีจริตจะก้านของคุณนะไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับคนคนนี้นะ เรามองว่า ความรักของคุณที่จะอยู่กับคนคนนี้ จะเป็นความรักที่ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้อง พยายามทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียว เพราะคนคนนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเขาเดินเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาตัดสินใจเข้ามาคือมาอยู่เคียงบ่าเคียงไหล ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าตัวเองเหงา ไม่ได้เข้ามาเพราะว่า ไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่ได้เข้ามาเพราะว่า ไม่มีอะไรทำ คือเขาเข้ามาพร้อมกับความรับผิดชอบอะรู้ว่า ความรักมัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาเปล่า ในความหมายเอ่อของเขาก็คือ มันต้องทั้งให้ทั้งรับกันไปเรื่อยๆอะมันไม่ได้จบแค่ตอนเจอกัน ตอนจีบกันแล้วทุกอย่างก็หายไป คือเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเป็นการเดินทางระยะยาว แล้วเขาก็มองว่า คุณเนี่ยมีคุณสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการในคนคนหนึ่ง แล้วก็ดีใจมากแล้ว ภูมิใจมากแล้วที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เหมือน เหมือนเป็นคนอย่างที่เขา อธิษฐานไว้อะว่าอยากเจอคนสเปคประมาณเนี้ย เราก็ได้อย่างนั้นจริงๆอะ แต่มันจะมีปมอะไรบางอย่างที่บางทีบางครั้งอะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเด็กกว่าก็ได้ เด็กกว่าหน้าตาดี มีอะไรบางอย่างที่ดีกว่าเขาอะ เขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนที่หล่อมาก ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีการศึกษาดีมาก หน้าที่การงานดีมาก จะบอกว่าเป็นปมด้อยก็ไม่เชิง แต่บางทีบางครั้งมันเหมือนแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจอะไร อยู่หน่อยๆอะ แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกกับคุณนะ เหมือนเก็บเอาไว้ในใจอะ คือ เอาเป็นว่าบางทีบางครั้งเขาก็กลัวเหมือนกันอะ กลัวเหมือนกันว่าจะเสียคุณไปเนาะ เรามองว่าเขามองคุณเลอค่ามากกว่าที่ตัวคุณรู้อีกนะ มองว่าแบบ มองเห็นข้อดีทุกอย่างในตัวคุณหมดเลยอะ มากกว่าที่คุณเห็นตัวเอง มากกว่าที่ใครๆเคยมองเห็นมาก่อนอะ เห็นครบ เห็นครบทุกด้าน แต่ในขณะเดียวกันก็เห็นข้อเสียของคุณด้วย แต่ความน่ารักของคนคนนี้ก็คือเขารักทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณเป็น ความดีเขาก็ดีใจมากจะตายอยู่แล้ว ความไม่น่ารักเขาก็เอ็นดูเฉยๆอะ ไม่ได้รู้สึกถือสา ไม่ได้รู้สึกว่าน่ารำคาญนะคะ คือเหมือนแบบรักแล้วก็รักทุกอย่างอะค่ะ รักแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆ ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่เห็นคุณบกพร่องปุ๊บไปดีกว่าไปหาคนอื่นดีกว่า หรือว่าทะเลาะกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย เบื่อแล้วไปดีกว่าขี้เกียจเคลียร์ จะไม่ใช่คนที่ คิดอะไรตื้นๆอ่ะ เขาเป็นคนคิดอะไรไกลนะ คิดอะไรคิดไกลคิดเยอะ เขาอาจจะ ไม่เซนซิทีฟที่แบบเห็นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆได้เท่าคุณ แต่นั่นก็หมายความว่าเขาจะไม่หยุ่มหยิมกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดอะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่มีแล้วเขาก็ชอบในตัวคุณมากๆนะ มันอาจจะทำให้เขาว้าวุ่นใจบ้าง มันอาจจะทำให้เขา งงๆบ้าง แต่มันเป็น มันเป็นความสุขที่เขาเลือกแล้วนะคะ เป็นความสุขที่ เราคิด เราคิดว่าในความรู้สึกเขาอะ เขาจัดว่าคุณเป็นคนที่ตั้งแต่อยู่มา ตั้งแต่เคยคบมากับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วปลอดภัยมากที่สุดเลยอะ ปลอดภัยมากที่สุด ในแง่ที่ว่า เรามองว่าคุณไม่ ไม่เคย คือจริงๆคุณก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครอยู่แล้วนะ คือนิสัยก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกๆคนนะ แต่เขารู้สึกประทับใจมากกว่า คือแบบ เขาไม่ต้องมาเหนื่อยอะ ไม่ต้องรู้สึกว่าคุณกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ หรือว่าคุณหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาไหม และถ้า ยิ่งอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ด้อยกว่าคุณอะ คุณอาจจะเด็กกว่าไปไปได้ไกลกว่าในหน้าที่หน้าที่การงานอาชีพหรือว่า เอ่อ จะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามสุขภาพ บุคลิก คือมันฟีลเหมือนกับว่าคุณเลือกใครก็ได้แต่คุณเลือกเขาอะ เขาโคตรดีใจเลยนะอืม ดีใจมากจริงๆแต่ดีใจไม่เท่ายิ่งอยู่เรายิ่งมีความสุขยิ่งอยู่เรายิ่งสบายใจ คือที่คิดว่าจะมีความสุขอะ เราเชื่อว่า คำจัดคำจำกัดความที่เขาเคยคิดว่ามันมีความสุขเป็นแบบไหนอะคุณตีแตกไปหมดแล้วอะคุณทำให้แบบ ให้เขาได้รับรู้สึกถึงความรักเป็นครั้งแรกว่าอ๋อ เนี่ยเหรอความรักดีๆมันเป็นแบบนี้เหรอ คือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณหรือว่าไม่รู้จักนะคือก็รู้จักในแบบอื่นๆนะแต่คิดว่าที่ผ่านมาน่าจะรู้จักในมุมที่ไม่ดีเท่าไหร่หรอกน่าจะแบบมีคนเอาเปรียบเขาไว้เยอะอะ อารมณ์ว่าโดนเยอะก็เลยไม่ได้หวังเยอะแต่คุณเป็นมากกว่าความ คาดหวังของเขาเป็นมากเกินกว่าที่แบบ เขาเคยจะจินตนาการไว้ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะตอบแทนและทำได้ดีที่สุดก็คือรักคุณให้ดีที่สุดดูแลคุณให้ดีที่สุด แล้วก็ประคองความรักเนี้ยให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเขาจะเป็นคนที่แบบทนุถนอมหัวใจคุณมากเลยนะ มาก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  ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้แล้วว่าเขารักคุณอะบอกเลยที่คุณรู้ว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับความจริงแม้แต่นิดเดียวเขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้เยอะ เลย <laughs> อยากจะช่วยลากเสียง <laughs> เห็นความรักของเขาแล้วก็เอ็นดูนะคะค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random วันนี้เนาะว่าวาสนาของความรักเป็นประมาณจังใดนะคะประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย